ที่บนก็ไม่ยอมครับ ไล่ตามครับ ดึงเบรกมือ
สวัสดีสบายดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิวาพาเลาะจ้ามื้อนี้ทิวากะสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งงานบุญบั้งไฟบ้านนาไฮใหญ่อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญจ้า ตอนนี้ทิวาติดไฟแดงอยู่จ้า ถ้าวิ่งตรงไปตามทางข้างหน้าจะเป็นเส้นทางไปจังหวัดมุกดาหารจ้า แต่ทิวาจะไปทางขวามือจ้า เพราะว่าจะไปทางอำเภอเสนางคณิคม ระยะทางจากนี้ไปฮอดอำเภอเสนางคณิคมก็ประมาณห้ากิโล แต่ว่าหม้องที่ว่าจะไปอ่ะ อ่าระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรจ้า หมู่บ้านน้อยๆก็มีไฟแดงเนาะจ้า ไฟเขียวแล้วจ้าทุกคนจ้า ไปกันเลยจ้า ทิวาเคยได้ยินว่าประเพณีบุญบั้งไฟเป็นของจังหวัดยโสธร แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือบ่จริงเนาะจ้า ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า เส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนสองเลนเนาะจ้า เป็นถนนเชื่อมจากถนนชยางกูลไปหาอำเภอเสนางคณิคมจ้า ทุกคนเห็นบ่จ้าซ้ายมือนั่นจ้า บอกว่าบุญบั้งไฟว่าซั่นจ้า อ้าว มีรถผ่านไปแล้วหนึ่งคันพุ่นน่ะโอ้ย รถก็หลายเนาะจ้ามื้อนี้สงสัยเขาเจ้าสิไปเบิ่งเขาเจ้าสิไปเบิ่งอันเพิ่นจุดบั้งไฟเนาะจ้าเนาะ คันที่สองแซงขึ้นไปแล้วจ้า ถนนไปฮอดไสความเจริญก็ตามไปฮอดหั้นเนาะจ้าเนาะพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดป้ายบอกชัดเจนเด้อจ้าว่าสถานที่หม้องใดหม้องใดแหน่ตรงไปก็เป็นอิหยังก็บ่ฮู้จ้าอ่านบ่ทันจ้าทุกคนจ้า พู้ทุกคนจ้าเห็นบ่จ้าพู้นรถหลายๆอยู่ข้างหน้าพุ่นจ้าน่ะรถจอดหลายๆอยู่ข้างหน้านั่นจ้าน่าจะเป็นหม้องเขาเจ้าจุดบั้งไฟเนาะจ้าเนาะนั่นไงอู้รถบักหลายหนึ่งทิวาสิจอดหม้องใดเนาะบัดทีนี้ ทุกคนจ้าทิวาขอตัวไปหาหม้องจอดรถก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่ข้างในเนาะจ้าเนาะ
นะครับ เพื่อว่าหลังจะได้ไม่ติด ตอนนี้เจ้าแคริเบียน ก็ไล่มาติดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถในตำนานนะครับ กลุ่มของแคริเบียน เป็นรถในตำนานน้ำหนักเบานะครับ เคลื่อนย้ายได้ง่าย
สาวสาวน้ำตาดีไหลนองสาวลำบางยาวมอง เกิดลูกผู้ที่ก็ลง ลง สายเรื่องสำเร็จไปหลงลงก่อนที่มองสาวคนเดียวกัน คิดไปก็เหมือนใจจริงเดียว ต้องไปไปมาไม่เยอะพระเจ้าโอเดียวเหมือนเดี๋ยว พอจบเมื่อเจ้าจากที่จนลำบาก ได้ไถนาสาวเดือนต้องคงรักกันไม่ไม่เป็นภาษาเดือนสิ้นแดงแดงแดงแล้วมันอ้าว สาวบ้านคอยด่าไปบ้านคนในจากสาวเดือนสาวเดือนเมืองเมืองบ้าน บ้านบ้านเพียงครับเดือนมันจังอยู่เสียงสาว อยู่กลางเพียงผู้
สุดยอดนะ
แต่เรื่อง
อ่าน้องบีบีครับ
ตอนแรกที่ว่ากะว่าสิไปเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟจ้า เอารถมาจอดใกล้หม้องเพิ่นแข่งรถ ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นแข่งรถดีกว่าจ้า อ้าวอ้าสิขับขึ้นมาทางนี้บ่น้อบัดทีนี้เอาที่ว่าสิไปยืนถ่ายอยู่หม้องใดน้อคนก็หลายหลายบัดทีนี้เอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาเลยนะ ให้ที่ว่าหาหม้องยืนก่อนจ้า เอ้าขี่รถใหญ่ก็ใส่หมวกกันน็อกซะบ่จ้า เห็นแต่มอไซค์เนาะ <laughs> ที่ว่าขอ หาหม้องยืนถ่ายดีๆก่อนจ้า โอ้ยเนาะคนก็หลายหลายพู้นน่ะเพิ่นขับขึ้นมาแล้วจ้าทุกคนจ้า เอ้านั่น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 ลอตเตอรี่ก็มีขายจ้า โอ้ยขับขึ้นมาแล้วจ้าคันที่เพิ่นชนะเพิ่นขับขึ้นมาแล้วจ้า โอ้ย ขี้ตมติดมอกลอกอยู่ปานนี้ สิไปล้างจั่งใดน้อพู้นน่ะ โอ้ยมีหน้าล่ะเนาะเจ้าชนะเนาะเจ้าขับสมบุกสมบันขนาดนี้บ่ชนะได้จั่งใดเบิ่งแหน่ล่ะจ้าทุกคนจ้า สุดยอดอีหลีจ้า คันนี้ล่ะจ้าเพิ่นชนะ อ่ะคันนี้แพ้จ้าเบิ่งติล่ะคันที่แพ้โอ้พู้นล่ะเพิ่นใส่หมวกกันน็อก ทุกคนจ้า มีรถไถนาลงไปพร้อมจ้าเพิ่นลงไปไถนาหรือว่าไปลากรถติดลมเนาะจ้าทุกคนจ้าเบิ่งแหน่ล่ะจ้าโอ้ยพู้นน่ะเฮ้ยคักแน่ขนาด
โอ้
โอ๊ยที่ว่าตกใจเบิดเพราะหยังอันนี้ฮ้องดังคักแท้
ตึกฟูตรงกาฬสินธุ์เพิ่นว่ายกมือแคทแลดว่าสันรถเพิ่นว่าสเก็ตแล้วเมื่อคืน
ให้เพิ่นเว้าก่อนเด้อจ้า
โอ้ เดินเบายังมาได้อยู่ยกมือแคทแลดเขาเขาละใส่เทอร์โบคู่
ทุกคน ทุกคนจ้าเห็นคือที่ว่าบ่จ้า ที่ว่าคือดีใจแท้จ้าพู้นน่ะ เห็นบ่จ้านั่นๆๆๆธงชาติลาวจ้า เห็นบ่จ้า โอ้ยที่ว่าดีใจหลายนั่นเพิ่นกำลังขี่มาแล้วจ้าพู้นน่ะ โอ
เอาละครั้บ
ย
เข้ามาแก้มือครับจิ้มจิ้วบนครับ จิ้มจิ้วบนต้องมาแก้มือแล้วครับตอนนี้ จิ้มจิ้วบนต้องมาแก้มือแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ทางช่างตีน้องเดียทุลุทุกัง กำชัยชนะไปนะครับ กำชัยชนะไปในเอสนี้นะครับ ในเอสนี้ โอ้โหติวเข้มกันทั้งนั้นนะครับติวเข้มกันจริงๆครับ ต้องเอาให้ตึงที่สุดครับรุ่นคานแข็งนี่ครับ แต่ละทีมแต่ละค่ายต้องเอาให้สุด สุดจริงๆครับ
รอบแรกน้องเขียวที่มีธงลาวแพ้จ้า
มีอะไรใส่ให้เต็มที่
ทุกคนจ้ามีฮอดถ้วยรางวัลพร้อมเด้อจ้าเห็นบ่จ้าทุกคนจ้า
เนโปลาตัสหรือเปล่า
เป็นกำลังใจให้น้องเขียวแหน่เด้อจ้าท้ายรถเพิ่นเขียนบอกว่าทีมจิ้มจิว่าซั่นจ้า <laughs> เอาพ่อใหญ่อันนี้จะมาบังก็เฮ็ดหยังล่ะบัดทีนี้โอ้ยเอาเอายังยังยังบ่หลบอีกเอายังยังถอยมาบังอีกโอ้ยตายละอ่ะถ่ายก็ถ่ายถ่ายไปถ่ายไปนั่นน้องเขียวออกตัวแล้วอ้าวบ่แม่นจ้าบ่ได้ออกตัวเพิ่นขยับเข้าที่จ้าเพื่อที่รอสตาร์ทจ้าทุกคนจ้า
โอ้โห ดูนะครับ ตีธงดีๆนะครับตีธงดีๆนะครับ ตีธงดีๆนะครับสังเกตการปล่อยตีธงดีๆนะครับ
ทุกคนบั้งไฟจุดขึ้นฟ้าแล้วจ้าเห็นบ่จ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะหมุนขึ้นไปแล้วหมุนขึ้นไปแล้วจ้าทุกคนจ้า
ไปแล้วครับเอาแล้วครับ ตอนนี้เครื่อง
รถแข่งก็อยากเบิ่งบั้งไฟก็อยากเห็นจ้าอ้าวจักสิอยากเบิ่งอยากเห็นอีหยังแน่เนาะทิวาเอ้ย
สั่งแล้วนะครับช่างมินสั่งแล้วนะครับ บอกให้กด reset ตัวที่สอง reset ตัวที่สองเทอร์โบเติมเข้าไปอีกนะครับโอ้โหได้ผลเว้ย ได้ผลเว้ยมีหมกเพชรอีกแม่ โอ้โหหมกมาจริงๆเอาถอย ดูนะครับจีจีวนไม่ยอมครับจีจีวนไม่ยอมครับ เวลาต้องเร็วกว่านี้ เวลาอย่างนี้นะครับอาจารย์ชาตรียิ้มแล้วครับ เสกสรรสไลออนยิ้มแล้วเวลาอย่างนี้ครับอาจารย์ชาตรีเสกสรรสไลออนแขกเรื่องลูกตายิ้มแล้ว แค่นี้แค่นี้เหรอ ทูลูตุกังแค่นี้เหรอ จิบจีวนแค่นี้เหรอเอาละครับเอาละครับต้องแลกกว่านี้ครับต้องแลกกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ครับต้องเร็วกว่านี้ แค่นี้ไม่พอครับแค่นี้ไม่พอครับ แค่นี้ไม่พอครับเอาละครับ ทูลูตุกังไปแล้ว เอาละครับ ไปแล้วครับเวลาครับจิบจีวนก็ไม่ยอมครับไล่ตามครับ ดึงเบรกมือเท่าไหร่ก็ไม่อยู่กูบอกให้ดึงเบรกมือดึงเบรกมือซ้ายดึงเบรกมือซ้ายมึงดึงเบรกมือขวาแล้วกูจะเลี้ยวยังไง นะครับ รถอาจารย์ชาตรีมีเบรกมือเบรกซ้ายเบรกขวานะครับ รถอาจารย์ชาตรีจำไว้นะครับดึงซ้ายไปขวาดึงขวาไปซ้ายนะครับ นะ โอ้สุดยอดครับขาอ่อนครับ ยังไม่พอนะครับแค่สอง เอส อีกสอง เอส เอส นะครับ อีกสอง เอส เอส นะครับ เอาให้จบเลยหรือว่าหยุดก่อนเบรกก่อนพักก่อนพักก่อนครับ โอเค เอารถเข้าจุดก่อนครับแล้วค่อยเข้าอีกเข้าอีกสอง เอส นะครับ เอารถเข้า service แล้วครับเข้ารถ service เลย เข้า service แล้วครับ เข้า service เลย เชิญพบกับเบอร์ศูนย์แปดอาจารย์ชาตรี แห่งเมืองพนาครับเอารถเข้าจุดสตาร์ทครับ ชนกับเบอร์สิบสามแขกเลิงนกทาครับ
ทุกคนรอบนี้น้องเขียวก็แพ้อีกแล้วจ้าพุ่นน้องเขียวกำลังขี่มาจ้าพุ่นน่ะน้องเขียวไปสะดุดก็เลยต้องแพ้เนาะจ้าเนาะเครื่องเป็นอิหยังหรือเปล่าก็บ่รู้จ้าทุกคนจ้า
มาดูครับคู่นี้ แขกเลิงนกทา ท้าชนกับอาจารย์ชาตรีเมืองพนาครับ สีดำกับสีฟ้า เอามาดูครับ รถรถรถสีขาวจอดรถรถรถครับ รถใครอ่ะออกไม่ได้ เฮ้ยจ่ายรถดิจ่ายรถ
น้องเขียวมาแล้วจ้า ทุกคนจ้านั่นน่ะ เป็นกำลังใจให้น้องเขียวแหน่เด้อจ้าพุ่นน่ะคนขับก็ได้ใส่หมวกกันน็อกพร้อมเออพุ่นน่ะ เออเออซอยกันซอยกันจ้า โอ้ยเนาะเหลืออีกสองรอบจ้าก็เป็นกำลังใจให้น้องเขียวเนาะจ้าเนาะตอนนี้น้องเขียวก็สิเข้ามาจอดเพื่อที่จะดูเครื่องก่อนเนาะจ้าเนาะเช็คเครื่องตรวจเครื่องก่อนจ้าก่อนจะไปวิ่งรอบสามรอบสี่จ้าทุกคนจ้าแต่ว่าเห็นธงชาติลาวแล้วก็ดีใจเนาะจ้าเนาะผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ช่าง คิดว่าไทยลาวเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นเพื่อนบ้านก็ช่าง แต่ความสัมพันธ์ของไทยลาวก็ยังแน่นแฟ้นคือเก่าจ้าทุกคนจ้า เพิ่นบอกว่าน้ำเข้าหลายเกินไปจ้าเลยเฮ็ดให้เครื่องสะดุดจ้าทุกคนจ้า
คู่ต่อไปนะครับหยุดโลกอีกเหมือนกันครับ น่าจะมาจากทางละกอการยาง ละกอการยางครับเบอร์สิบห้าครับ ขอท้าชนกับเบอร์ยี่สิบห้าครับเสกสรรสายอ่อนครับ เตรียมตัวครับ
โอ้คู่นี้สุดยอดครับเป็นคู่ที่น่าจะเป็นคู่เทพที่ ที่สุดของ ออฟโรด อีสานแล้ว
ดูดีๆครับคู่ต่อไปมาดูคู่นี้ครับ ดูดีๆครับฟันธงดูดีๆครับ ใจเย็นครับใจเย็นแขกเดินทางสีน้ำเงินครับเอาละครับแขกก็ต้องทำเวลาตัวเองอาจารย์ชาตรีก็ต้องตามนะครับตามอาจารย์ชาตรีต้องตามดูลักษณะการขับของอาจารย์ชาตรีครับความเก่าความเก่าของเขาหนุ่มบุรุษคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามเมืองกาญสนามที่ไหนนะครับเอา แขกเรือลงทาชะลอครับได้ใจอาจารย์ชาตรีแล้วอย่างนี้ ได้ใจอาจารย์ชาตรีแล้วครับตอนนี้ไม่สนเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ ไม่แน่นะครับคนนี้นะครับ อาจจะคว้าเวลาดีต้นๆไปก็ได้ครับอาจารย์ชาตรีแต่ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับมองแล้วมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับกูจะเลี้ยวยังไงวะเอาละครับกูจะเลี้ยวยังไงไม่สนครับประสบการณ์สักอย่าง อาจารย์ชาตรีคุมเกมอยู่ครับตอนนี้ไต่เวลาไปเรื่อยครับไต่เวลาไปเรื่อยไม่สนนะครับไม่สนอาจารย์ชาตรีจากพนานะครับ จากพนานะครับ คนบางป่าออฟโรดนะครับ เสียตายเป่าหัวเป่ากระหม่อมให้แล้วนะฮะบอกว่าต้องเอากำชัยชนะให้ได้ ต้องกำชัยชนะได้จะเป็นจริงหรือไม่จริงครับขอติดตามชมครับจะเป็นจริงหรือไม่จริงครับน่าจะจริงจริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงครับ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  เอาละครับจริงไม่จริงครับจริงไม่จริงครับเอาละครับจริงไม่จริงครับ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากๆครับโอ้โห มนต์ขลังของอาจารย์มนต์ขลังของเสียตาย สุดยอดจริงๆครับปรบมืออาจารย์ชาตรีด้วยครับโอ้
มีคนไทยเคยบอกว่าลาวมองไทยบ่แม่นพี่บ่แม่นน้อง ทิวาอยากบอกว่า คนลาวแท้มองไทยคือพี่คือน้องเด้อจ้า กลุ่มคนไทยในแขวงสะหวันนะเขต มอบเครื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่แขวงสะหวันนะเขต สองศูนย์หนึ่งเก้า ทิวาเห็นป้ายนี้แล้ว ทิวาก็น้ำตาสิไหลจ้า ประเทศไทยคือมหาอำนาจทางน้ำใจอีหลีเด้อจ้า คลิปนี้ทิวาก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ทิวาสิพาไปเต้นหน้าฮ้านเด้อจ้า กดกระดิ่งไว้เด้อจ้า สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทิวาพาเลาะเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวาพาเลาะในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย